อ๋อปะเฮาปะเขามาเบิ่งมาพอดีแล้วมาฮอดร้านพ่อลุง
เอ้า ฮอดร้านปลายางเลยอยู่นี่
ร้านร้านร้านหยังร้านหยังอ่านแน่
มานิการยาง
เออ
ใครเจ้าของร้านนี่
อ้าวใช้ละล่อ เด้สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่างน้อ
น่ารอบฟ้า
เออค่ะ
ร้านค้าไปแล้ว
แนะนำแนะแนะนำใหม่
เอาจังไดก็มาฮอดแล้ว
อ่า เออ
โปรโปรโมทร้านเพิ่นเลยบาทนี่
อืม
ร้านนี่ร้านมานิการยางตั้งอยู่ข้างวัดสุกเชษนี่ครับนี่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 
ข้างวัดจุกกระเชอครับว่าวัดไอ
หลวง้พ่อยังเกาะ
หลวงพ่อเริ่มปรโม
วันไหนครับ
อ่า
รูปพระพุทธรูป
ไอ้ลูกลูกเหมือนเราลูกเหมือนเพิ่นอ่า
รูปเหมือนเพิ่น
วัดจุกกระเชอ อ้าว
แล้วครับ ผม
อ่าพาน้องบุกมาธุระ
นี่เด้
บุกแก้วกวนมาธุระแนวใดที่กลับไปขายอยู่ร้านครับ
แนวใด
โดยการ ที่ว่า ได้จากพ่อลุงเพิ่นนี่ละเออ เพิ่น
แก้แก้มันน่าปีแต่ว่าเป่าแก้ในฟังโอ้โห
เอา เออพ่อลุงเพิ่นอยาก
เบิ่งตั้งแต่อยู่ใน YouTube มัน
เอออันนี้เอฟซีเอฟ
มวนเอาลองเป่าฟัง
ซีหลาน
นะ
อ่า
นี่แก้ว่า แค่มา
เป็นแต่ได้พ้นย้อนหมอแค้น
คนละบาท
<laughs> อืม เอาเรียนไล่ได้เนาะให้พ่อลุงนิดฟังอ่ะอืม
เอาเอาสุดแน่แล้วฟังเลย
อืมเอา ยาว
โอ้ได้